สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดและสี่สิบสองนี้ เป็นเหรียญหายากนะครับเป็นเหรียญตัวติดหายาก เป็นคำที่นักสะสมเรียกกันนะครับว่าเหรียญตัวติดหายากครับผม ตัวติดหายากหนึ่งในสิบนะครับทั้งสองปีพศเลยครับผม ลำดับที่ สองก็ลำดับที่สี่นะครับ ก็ถือว่าผมโชคดีที่มีนะครับเป็นเหรียญที่เก็บไว้แต่เดิมนะครับ เรียงพศไว้ไม่รู้หรอกครับว่าปีไหนเหรียญไหนเขาจะดังจะฮิตกันขึ้นมาแต่ว่าที่ผมเก็บที่ผ่านมาก็คือเก็บ เรียงปีพศอาจจะปีละสิบเหรียญอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่ามีอยู่นะครับ สำหรับนักสะสมท่านใดที่ ขาดปีพศใดพศหนึ่งก็ลองปรึกษาสอบถามกันมาได้ครับผมเผื่อผมมีก็จะแบ่งปันให้นะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ